สืบสานบุญโบราณ กวนข้าวทิพย์ วัดสนสัทธาราม ชาวบ้านแห่ร่วมบุญคึกคัก ณ วัดสนสัทธาราม ตำบลสกาด อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ เสียงระฆังยามเช้าดังแว่วก้องรับวันบุญใหญ่ พิธีกวนข้าวทิพย์ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า กวนข้าวมธุปายาส หนึ่งในพิธีโบราณที่สืบทอดกันมาแต่ครั้งพุทธกาล เพื่อระลึกถึงวันที่พระพุทธเจ้าทรงเสวยข้าวทิพย์ก่อนตรัสรู้ บรรยากาศภายในวัดตั้งแต่เช้ามืดจนค่ำคึกคักไปด้วยแรงศรัทธาของชาวบ้าน ทั้งหญิงชายผู้เฒ่าผู้แก่และเยาวชน ต่างมาร่วมแรงร่วมใจกัน จัดเตรียมเครื่องกวนข้าว ข้าวสารเหนียว น้ำอ้อย น้ำผึ้ง งา มะพร้าว นมสด และธัญพืชนานาชนิด ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นเครื่องมงคล เมื่อกวนแล้วจะนำไปถวายพระและแจกจ่ายให้ชาวบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนเริ่มกวนข้าวทิพย์จะมีพิธีบวชสาวพรหมจรรย์ มีสาวพรหมจรรย์หรือหญิงสาวผู้บริสุทธิ์แต่งกายด้วยชุดขาว มาร่วมทำหน้าที่คนแรกในการกวนหม้อข้าว ถือเป็นจุดเริ่มของบุญกุศลอันบริสุทธิ์ก่อนจะส่งต่อไม้พายให้ชาวบ้านช่วยกันกวน ท่ามกลางเสียงสวดมนต์ และเสียงแคน เสียงกลองยาวที่บรรเลงอย่างพร้อมเพรียง พระครูและชาวบ้านช่วยกันสวดภาวนา บางคนถือขันน้ำมนต์ พรมรอบหม้อข้าว บางคนเปล่งคำอธิษฐาน ให้พืชผลอุดมสมบูรณ์ ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล และให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข พิธีดำเนินไปอย่างช้าๆและนุ่มนวล จนข้าวเหนียวเริ่มสุก และส่งกลิ่นหอมอบอวลทั่วลานวัด เมื่อกวนจนได้ที่ พระสงฆ์จะเจิมและทำพิธีอัญเชิญข้าวทิพย์ไปถวายบูชาพระประธานในอุโบสถ ก่อนแบ่งแจกให้ญาติโยม ชาวบ้านต่างนำกลับไปบูชาที่บ้าน เชื่อกันว่าผู้ได้กินข้าวทิพย์จะมีแต่ความโชคดี ปัดเป่าทุกภัย และเพิ่มพูนบุญบารมี ชาวบ้านในพื้นที่เล่าว่า สมัยก่อนพิธีกวนข้าวทิพย์จัดทุกปี หลังออกพรรษา พวกเราชาวบ้านสกาดถือว่าเป็นบุญใหญ่ของหมู่บ้าน เป็นการรวมใจให้ลูกหลานกลับมาช่วยงานวัด เหมือนได้สานสายใยของชุมชนให้แน่นแฟ้นขึ้น ในปีนี้แม้พื้นที่ชายแดนจะมีเหตุไม่สงบเป็นระยะ แต่ชาวบ้านก็ยังคงร่วมแรงร่วมใจกันมาทำบุญ เพราะเชื่อว่าบุญจากการกวนข้าวทิพย์จะช่วยให้บ้านเมืองสงบสุข ปราศจากภัยพิบัติ เสียงหัวเราะของเด็กๆ เสียงสวดมนต์ของพระสงฆ์และควันหอมของข้าวทิพย์ที่ลอยอบอวล เป็นภาพแห่งศรัทธาที่บ่งบอกถึงหัวใจของคนสังขะ ที่ยังคงยึดมั่นในรากเหง้าและวัฒนธรรมท้องถิ่น ข้าวทิพย์หม้อหนึ่ง กวนด้วยศรัทธาและความสามัคคี นั่นคือมรดกทางจิตวิญญาณที่วัดสนสัทธารามยังคงสืบสานไว้ เพื่อส่งต่อความดีงามจากรุ่นสู่รุ่นไม่รู้จบ